วันนี้เราจะออกเดินทางไปสู่ใจกลางย่านสีลมกันนะครับ เพื่อไปเจาะลึกเส้นทางการขอพรที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าวัดแขก สถานที่ที่บอกเลยว่าเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธาจริง ๆ ครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตเราต้องการอะไรมาช่วยนำทางบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การงาน หรือความสำเร็จต่างๆ ซึ่งสำหรับสายมูแล้วเนี่ยกุญแจสำคัญที่ว่าอาจจะอยู่ที่วัดแขกสีลมนี้เองครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ part แรกกันเลย ที่นี่คือศาลแห่งความหวังใจกลางกรุงเทพ หรือก็คือวัดพระศรีมหาอุมาเทวี ที่คนไทยเรียกกันง่าย ๆ ว่าวัดแขกนั่นเองครับ เป็นเทวสถานฮินดูที่โดดเด่น แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในย่านสีลมมานานมากแล้วค่ะ ที่นี่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ ในเรื่องพลังศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระแม่อุมาเทวีทำให้กลายเป็นจุดหมายสำคัญของสายมูเตลู ที่ต่างเดินทางมาเพื่อขอพรให้สมหวังกัน โดยเฉพาะเรื่องเด่นๆเลยก็คือ ความรักที่มั่นคง และความสำเร็จก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับ แล้วองค์เทพที่เป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาที่นี่คือใครกัน เราจะมาทำความรู้จักพระแม่อุมาเทวีให้มากขึ้นกันครับ ท่านเป็นองค์เทพสตรีที่ทรงพลัง และเปี่ยมด้วยบารมีมากๆเลย ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูนะครับ พระแม่อุมาเทวีหรืออีกพระนามหนึ่งก็คือ พระปารวตี ท่านทรงเป็นพระชายาของพระศิวะ และเป็นพระมารดาขององค์พระพิฆเนศด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นพระแม่ที่ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดเลยทีเดียว ความน่าสนใจก็คือ พระองค์มีหลายปางอวตารครับ ในปางที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและอ่อนโยนที่สุด ท่านคือพระปารวตี เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์นั่นเองครับ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องปกป้องคุ้มครองนะครับ ท่านก็จะอวตารเป็นพระแม่ทุรคา เป็นนักรบหญิงผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยขจัดปัดเป่าความชั่วร้าย และสิ่งไม่ดีทั้งปวง และนี่ครับคือปางที่ทรงพลังอำนาจที่สุดในฐานะของพระแม่กาลี ท่านคือผู้ทำลายล้างความมืดมิด แล้วก็ความเห็นแก่ตัวที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์เราครับ ด้วยพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในทุกๆ ปางอวตารนี่แหละครับ ผู้คนก็เลยศรัทธาว่าพระองค์คือเทวี ผู้ประทานพรได้ครบทุกด้านเลย ทั้งอำนาจบารมี ความสงบสุข แล้วก็ที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือพรแห่งความรักที่สมหวังและมั่นคงนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยกันแล้ว นั่นก็คือ ขั้นตอนการเข้าไปสักการะขอพรให้ถูกวิธี เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไปทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดู เจ็ด ขั้นตอนสู่การขอพรกันแบบละเอียดเลยนะ หนึ่ง คือเตรียมของถวายครับ จะซื้อชุดที่วัดจัดไว้ให้ก็ได้ หรือถ้าสะดวกก็เตรียมมาเองจากบ้านเลย สอง ยืนที่ด้านนอกโบสถ์ก่อนนะครับ ถือถาดของถวายไว้ แล้วก็สวดมนต์อธิษฐานขอพรในใจตามที่เราตั้งใจมา สาม พอพร้อมแล้วก็เดินนำถาดเข้าไปด้านใน เพื่อถวายแด่พราหมณ์ให้ท่านทำพิธีให้ครับ สี่ ตอนนี้แหละครับ พราหมณ์จะถามชื่อนามสกุล เราก็บอกชื่อและนามสกุลจริงของเราไปให้ชัดเจน ห้า จากนั้นพราหมณ์จะเจิมแต้มสีแดงที่หน้าผากให้เราเป็นสิริมงคลครับ หก ท่านจะคืนของถวายบางส่วนกลับมาให้เรา ซึ่งถือว่าเป็นของมงคลมากๆ และสุดท้ายขั้นตอนที่ เจ็ด เราสามารถนำของมงคลนั้นกลับไปบูชาต่อที่บ้าน หรือจะนำไปไหว้องค์เทพองค์อื่นๆที่อยู่ภายในวัดต่อก็ได้เช่นกันครับ เรื่องของถวายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการมาสักการะเลยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราควรจะเตรียมอะไรไปบ้าง ถึงจะถูกต้องตามหลักความเชื่อ ของที่เหมาะสมสำหรับถวายนะครับ หลักๆ ก็จะเป็นพวกผลไม้กับธัญพืชได้ทุกชนิดเลย หรือจะเป็นขนมที่มีรสชาติมันๆหน่อย อย่างเช่นขนมที่ทำจากนมหรือน้ำตาล ส่วนเครื่องดื่มก็เป็นน้ำสะอาด นมสด หรือว่าน้ำผลไม้ก็ได้ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดอกไม้สีสดๆ อย่างดอกบัว หรือพวงมาลัยดาวเรือง พร้อมกับพวกเครื่องหอมต่างๆ ครับ และนี่คือประเด็นที่ต้องย้ำกันเลยนะครับสำคัญมากๆ ต้องจำให้ขึ้นใจเลย คือห้ามถวายของคาวหรือเนื้อสัตว์ทุกชนิดโดยเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วเรื่องธูปล่ะครับ ต้องใช้กี่ดอก จริง ๆ แล้วจำนวนธูปก็มีความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่น เก้า ดอก ก็สำหรับการไหว้ขอพรทั่ว ๆ ไป ถ้าเป็น สิบหก ดอก อันนี้จะใช้สำหรับพิธีบวงสรวงที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย และถ้าจะบนบานในเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็จะใช้ สามสิบเก้า ดอกครับ นอกจากการเตรียมของถวายแล้ว การสวดบูชาก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ เรามาดูวิธีสวดที่ถูกต้องกันดีกว่า มีกฎสำคัญข้อแรกที่ต้องจำไว้เลยครับ ไม่ว่าจะขอพรกับองค์เทพองค์ไหนในศาสนาฮินดู เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการสวดบูชาพระพิฆเนศก่อนเสมอ เพราะท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จ แล้วก็เป็นผู้ขจัดอุปสรรคทั้งปวงใช่ไหมครับ การสวดถึงท่านก่อน ก็เลยเหมือนการเบิกทางให้คำขอพรของเราไปถึงองค์เทพองค์อื่นๆได้อย่างราบรื่นนั่นเองครับ บทสวดก็ง่ายๆเลยครับ ท่องว่า โอมศรีคเนสายะนมหา ทั้งหมด สาม ครั้งครับผม หลังจากสวดถึงพระพิฆเนศเสร็จแล้ว ก็ค่อยตามด้วยบทสวดของพระแม่อุมาเทวีครับ ซึ่งก็มีหลายบทให้เลือกสวดได้ตามศรัทธาเลย อย่างเช่น โอมเจมาตาดี หรือจะเป็นโอมศรีมหาอุมาเทวีนมหาก็ได้ครับ จังหวะสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือหลังจากที่เราสวดมนต์ทุกอย่างเสร็จแล้ว ให้ตั้งสมาธิให้ดี แล้วก็อธิษฐานขอพรในเรื่องที่เราต้องการเป็นส่วนตัว พอขอพรเสร็จแล้ว ถึงค่อยนำถาดของถวายเข้าไปด้านในโบสถ์ครับ เอาละครับ ก่อนจะจบการเจาะลึกในวันนี้ ก็มีข้อควรรู้แล้วก็ข้อคิดเล็ก ๆ น้อย ๆ มาฝากกันครับสำหรับใครที่วางแผนจะเดินทางไปสักการะนะครับ วัดตั้งอยู่ที่สีลมใจกลางกรุงเทพเลย เดินทางสะดวกครับ แต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมตรวจสอบกฎระเบียบหรือมาตรการของทางวัดณปัจจุบันอีกทีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญควรแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อสถานที่ด้วยครับ ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่า พิธีกรรมที่วัดแขกเนี่ยเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างประเพณีอันเก่าแก่ กับการแสวงหาความหวังในใจของผู้คน ซึ่งไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อแบบไหน หรือประเพณีอะไรก็ตามสำหรับแต่ละคนแล้ว อะไรคือสิ่งที่ช่วยมอบความหวัง และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ในยามที่ต้องการกำลังใจมากที่สุดครับ